อยู่กี่คนครับเนี่ย
ตาเจ็ดสิบหก
ตาเจ็ดสิบหก
อืม
จะแปดสิบแล้ว
นะ แบบฝรั่งเศสแล้วนะแม่ อ๋ออัน
ฝุ่นบนเฮียนมันอยู่กว้างอยู่ได้หลังมันอยู่ ก็ไปแต่ขืนเฮียนดีล่ะก็ตั้งใจมันแต่บ่ได้ สู้ สู้ น้ำหูไปบ่เห็นหูแล้วได้นี่ ปีนี้
ใช้ยังไงครับแม่ครับ
อันนี้ก็หาใจ ไอ้นั่นขายได้ไอ้นี่มาขายเล็กๆน้อยๆ
ครับ แล้วแล้วที่ตอนช่วงลูกเรียนได้ไปกู้เงินนอกระบบมาไหมครับแม่ครับ
กู้
กู้มาเท่าไหร่ครับแม่ครับ
รวมหมด คงจะเป็นสามแสนสี่แสนมั้ง
ครับผม แล้วแล้วเอาอะไรเป็นค้ำประกันครับแม่ครับ
ก็ที่นา
ที่นากี่ไร่ครับแม่ครับ
นาสิบสิบสามไร่
อ๋อครับแล้วตอนนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายนี่ แต่ละเดือนเนี่ยทำยังไงครับแม่ครับได้เงินจากไหนครับแม่ครับ
ไอ้นี่ก็กู้พี่ยืมน้องไปอย่างนั้นแหละ
ครับ
เล็กๆน้อยๆ
ครับ ได้เงินจากผู้สูงอายุด้วยใช่ไหมแม่
เป็นผู้สูงอายุก็ค่าน้ำค่าไฟ
ครับแล้วคุณพ่อเป็นไงบ้างครับแม่ครับคุณพ่อป่วยเป็นอะไรครับ
คุณพ่อก็เป็นโรคเก่านี่แหละ อืม
โรคเกาต์เนาะ
จ้ะ
ไม่ได้ทำงานทำการอะไรตอนนี้
ไม่เลย
แม่ก็ไม่สบาย
จ้ะ
ครับแล้วแล้วแล้วตอนช่วงนี้ถ้า น้องไม่ได้กู้เงิน กู้ยืมเรียนเนี่ยจะหนักมากไหมแม่
โอ้ยหนักสุดๆเลย
ถ้าไม่ได้กู้เงินลูกจะได้เรียนไหมแม่ครับแม่ครับ
คงจะไม่มั้ง <laughs>
อืม
อ๋ออยากให้ช่วยเหลือ เงินทองก็ไม่มี จะให้ลูกเรียนก็ไม่มี อยากจะเรียนแต่ไม่มีเงิน จะให้เรียนจะส่งเรียน
แล้วก็หนูเพิ่งได้งานพาร์ตไทม์ทำค่ะ
อืมหมายถึงว่าทำงานระหว่างเรียน
ใช่
ไปทำงานอะไรครับ
เสิร์ฟค่ะ
ทำงานเสริม ช่วงหลังจากเลิกเรียน
ใช่ค่ะ
ได้วันละเท่าไหร่ครับ
ได้วันละสองร้อย
ครับเคยคิดท้อกับชีวิตไหม
เคยค่ะ
ท้อว่ายังไงครับ
บางทีหาเงินไม่ได้ก็แบบอยากตายเงี้ย
หาเงินไม่ได้
ใช่ค่ะ
มีกินไหมครับ
มีบ้างไม่มีบ้างค่ะ
แล้วเงินกยศเนี่ยคือความหวังของเรา
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่ให้ล่ะ
ก็ไม่ได้เรียนค่ะ
ไม่ได้เรียนครับ ไปทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยใช้เวลาดึกไหม
ดึกค่ะ
ตื่นเช้าก็ต้องมาเรียน
ใช่ค่ะ
อืมอยากฝากถึงกยศยังไงครับ
อยากให้แบบให้เงินหนูเรียนน่ะค่ะ หนูอยากเรียนมาก